สวัสดีครับพบกับศูนย์เมตตาเนอร์ซิ่งแคร์นะครับศูนย์เมตตานะครับรับจัดส่งพนักงานดูแลผู้ป่วยดูแลผู้สูงอายุ
สวัสดีค่ะ
และพี่เลี้ยงเด็กตามบ้านและโรงพยาบาลนะครับวันนี้นะครับเรามาส่งพี่หญิงนะครับรับเคสเปิดใหม่นะครับที่ติวานนท์นนทบุรีของเรานะครับ ช่วงเช้าเป็นเคสแรกนะครับเดี๋ยวจะมีอีกเคสหนึ่งต่อที่พญาไทนะครับเป็นเคสที่2เดี๋ยวจะให้พี่หญิงพนักงานของศูนย์เมตตาแนะนำตัวเองว่าชื่ออะไรได้ rate เท่าไหร่เชิญพี่หญิงครับ
สวัสดีค่ะรวีวรรณสงวนรูปนะคะ พี่หญิงค่ะ พี่หญิงก็มารับที่นนทบุรีของเรานี่เองนะคะในเรทเงินเดือนที่
ครับผม
18,000 บาทค่ะ
ครับ
วันหยุด 900 ค่าอาหาร 150 บาทค่ะ
ครับผม
ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่ตกงานไม่มีงานทำอีกสาขาหนึ่งตรงนี้ที่นี่ศูนย์เมตตายินดีต้อนรับเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
ครับขอบคุณครับ พี่หญิงนะครับก็รับเคสกับศูนย์เมตตามาหลายเคสแล้วนะครับเคยมีประวัติเรื่องการโกงไหมครับพี่หญิง
ไม่มีค่ะ
การันตีเลยนะครับ
การันตีเรื่องเงินเดือนค่ะ
ครับผม ศูนย์เมตตานะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับวันนี้เราสองคนขออนุญาตเข้าไปเซ็นสัญญากับลูกค้าก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ